คิดยกกำลังสองวันนี้ยังอยู่ที่เรื่องทางออกของประเทศไทยนะคะสัปดาห์ที่แล้วได้ติดตามกันไปแล้วสองทางออกก็คือการเดินหน้าไปเรื่อยๆแบบที่เป็นอยู่และการเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมในเชิงการผลิตทางออกที่สามที่จะเกิดขึ้นได้นะคะวันนี้คุยกันต่อกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ ทางออกที่สามที่ว่านี้คืออะไรคะอาจารย์
ทางออกที่สามก็คือทางออกที่ทำให้ภาคที่มีคนอยู่เยอะที่สุดสองภาคของเรานะครับคือภาคเกษตรกับภาคบริการทำให้เกษตรเป็นเกษตรทันสมัยทำให้บริการเป็นบริการที่ใช้ความรู้ครับถ้าทำตามสูตรนี้นะครับเราจะสามารถโตได้ประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปอีกสามสิบปีก็แปลว่าถึงปี สองพันสี่สิบห้า สามสิบ ปีหลังจากนี้นะครับ รายได้ต่อหัวคนไทยเพิ่มขึ้นจาก ห้าพันห้าร้อย นะครับดอลลาร์ต่อคนจะกลายเป็น สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ต่อคนนะครับเพิ่มขึ้นห้าเท่ากว่าๆนะครับ สูตรนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยพ้นจากประเทศระดับรายได้ปานกลางนะครับไปสู่ประเทศรายได้สูงในปี สองพันยี่สิบแปด หรือสัก สิบสี่ ปีหลังจากนี้นะครับ ยังช้ากว่าการที่ประเทศไทยเป็นสังคมสูงอายุแต่ก็ช้ากว่าไม่มากเกินไป แต่การเปลี่ยนจากเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับไปสู่เศรษฐกิจบริการนะครับจะมีข้อดีก็คืออย่างแรกนะครับความเหลื่อมล้ำจะลดลงนะครับเพราะว่าในสาขาบริการคนที่จะได้สตังค์ได้รายได้ก็คือคนทำงานนะครับสาขาบริการนะครับเป็นสาขาที่ใช้พลังงานไม่เยอะเท่ากับสาขาด้านอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นจะสร้างมลพิษน้อยกว่าด้วยครับก็จะมีข้อดีหลายอย่างครับ
อันแรกเลยก็คือต้องมาปรับภาคการเกษตรให้ทันสมัยก่อนใช่ไหมคะจะต้องทำยังไงคะ
ใช่ครับ ภาคเกษตรของเราส่วนใหญ่นี่นะครับทุกวันนี้เราใช้ฟาร์มหรือว่าใช้ที่นาใช้ที่ไร่นะครับที่เล็กเกินไปพอฟาร์มเล็กเกินไปยากที่จะใช้เครื่องจักรได้เพราะฉะนั้นพอค่าแรงขึ้นสูงนะครับภาคเกษตรก็จะมีปัญหาขาดแคลนแรงงานนะครับหรือผลิตออกมาแล้วก็ไม่ได้กำไรกันเพราะว่าค่าแรงสูงเกินไป อนาคตคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับต้องเป็นเกษตรที่แปลงใหญ่ขึ้นนะครับเอาเครื่องจักรสมัยใหม่มาใช้นะครับที่สำคัญต้องพัฒนาพันธุ์ของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะครับให้เป็นพันธุ์ที่มีผลผลิตที่ดีนะครับต้องบริหารจัดการนะครับตลอดต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างต่อเนื่องกันทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของอาหารปลอดภัยครับต้องบริหารที่เขาเรียกว่าห่วงโซ่การผลิตที่ดีนะครับ และต้องทำการตลาดให้เก่งด้วยนะครับแต่ในทิศทางนี้นะครับก็ควรจะเหลือที่ไว้สำหรับคนที่ทำสิ่งที่ขอเรียกว่าเกษตรประณีตนะครับเกษตรประณีตก็คือยังใช้แรงงานเยอะๆนี่แหละครับ เช่นทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งทำยากมากนะครับต้องคอยระวังไม่ให้มีสารปนเปื้อนไม่ให้มียาฆ่าแมลงหลุดเข้าไปนะครับเกษตรทันสมัยกับเกษตรอินทรีย์ควรจะอยู่ควบคู่กันเป็นสาขาเกษตรที่จะมีอนาคตของประเทศไทยสิ่งที่ควรทำก็คือต้องบริหารแหล่งน้ำให้ดีถ้าเราจะทำเกษตรโดยการเพาะปลูกนะครับถ้าขาดน้ำบริหารจัดการน้ำไม่ดี น้ำจะไม่พอแล้วจะมีความขัดแย้งจะตีกันนะครับต้องบริหารทรัพยากรอย่างอื่นให้ดีด้วยเช่นกันนะครับสร้างกลไกรับรองนะครับมาตรฐานว่าอาหารของเราปลอดภัยเราต้องปลอดภัยจริงนะครับถ้าคนมั่นใจว่าอาหารจากประเทศไทยปลอดภัยจริงเขาก็จะกล้าซื้อและจะยอมซื้อในราคาที่สูงครับ รัฐจะต้องลงทุนในการวิจัยและพัฒนานะครับโดยเฉพาะพัฒนาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ให้ดีนะครับแล้วเมื่อได้ผลวิจัยมาเอาไปขยายผลให้เกษตรกรอยู่ในวงกว้างนะครับทำให้ส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับเป็นเกษตรกรใช้ความรู้ที่เรียกกันในวงการว่าเป็น Smart Farmer นะครับและควบคุมการใช้ปัจจัยการผลิตโดยเฉพาะปุ๋ยยาฆ่าแมลงนะครับให้เหมาะสมถ้าใช้ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับต้นทุนก็จะสูงใช้ยาฆ่าแมลงเยอะเกินไปก็จะไม่ปลอดภัยและสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ คือการที่รัฐบาลไปอุดหนุนราคาสินค้าเกษตรจนสูงเกินไปเกษตรกรก็จะไปเน้นผลิตเอาปริมาณไม่ได้เอาคุณภาพนะครับแล้วก็จะมีปัญหาเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นเพราะมันไม่ยั่งยืนนะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การบริหารให้อาหารปลอดภัยแปลว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้องทำงานร่วมกันวิธีทำงานร่วมกันวิธีหนึ่งคือการทำเกษตรพันธสัญญาหรือว่า contract farming แต่ contract farming ถ้าบริหารจัดการไม่ดีนะครับมีความเอารัดเอาเปรียบกันเกษตรพันธสัญญาหรือ contract farming ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้แล้วก็จะเกิดความขัดแย้งกันอีกครับ ต่อไปคนที่ทำเกษตรปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งประเทศนะครับไม่จำเป็นต้องมีแรงงานเยอะแยะนะครับอาจจะเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถมีผลผลิตที่เยอะพอแล้วแต่ละคนก็จะมีรายได้ที่สูงครับ
อีกหนึ่งส่วนประกอบของทางออกนี้ก็คือต้องพัฒนาภาคบริการต้องทำยังไงคะอาจารย์
ครับทุกวันนี้เรามีสาขาบริการอยู่เยอะนะครับบริการเป็นสาขาที่มันใหญ่มากตัดผมนะครับขายลูกชิ้นปิ้งอยู่ข้างถนนก็เป็นบริการนะครับบริการแบบนี้เป็นบริการดั้งเดิมคนไทยเก่งพอสมควรในการทำบริการดั้งเดิมนะครับเช่นทำร้านอาหารนะครับทำสปาทำโรงแรม แต่ว่าบริการพวกนี้ใช้แรงงานคนเยอะนะครับและยากที่จะทำให้แรงงานได้เงินเดือนดีๆนะครับวิธีการจะต้องเปลี่ยนเกษตรดั้งเดิมนะครับที่ใช้ทักษะไม่ค่อยสูงไปสู่บริการสังคมเช่นรักษาพยาบาลนะครับบริการการศึกษา หรือไปเป็นบริการทันสมัยแบบใหม่นะครับเช่นบริการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำแอนิเมชันส่งออกไปขายต่างประเทศนะครับถ้าทำแบบนี้ได้หรือไปทำบริการด้านการเงินนะครับบริการธุรกิจต่างๆเช่นเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายนะครับ รายได้จะตกกับคนที่เป็นคนทำงานในสาขานี้ประเทศไทยก็จะมีคนชั้นกลางที่ใหญ่ขึ้นความเหลื่อมล้ำในสังคมก็จะลดลงด้วยนะครับ
จะเป็นไปได้ไหมคะทางออกนี้ความสามารถของคนไทยที่มีอยู่แล้วจะเร่งรีบพัฒนาให้เข้ากับทางออกที่สามได้ไหมคะ
ก็ต้องทำนะครับและวิธีทำนะครับก็ทำอย่างนี้ครับอย่างแรกเลยนะครับหัวใจของภาคบริการก็คือแรงงานต้องมีทักษะที่ดีสูตรเป็นอุตสาหกรรมการผลิตที่ก้าวหน้าเราก็ต้องการการศึกษาที่มีคุณภาพแต่สูตรของสาขาบริการยิ่งต้องการแรงงานที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาทักษะแรงงานแล้วต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ในสังคมอุตสาหกรรมเราต้องการถนนที่ดีในสังคมบริการเราต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับเป็นโทรศัพท์ต่างๆที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ และเราต้องเปิดสาขาบริการอย่าให้มีการผูกขาดบริการในประเทศนะครับ
แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบทางออกที่เกิดขึ้นนะคะสามแนวทางที่อาจารย์ว่าแตกต่างกันยังไงคะ
ทางออกประเทศไทยไปเรื่อยๆนะครับเราพยายามชี้เห็นว่าไปเรื่อยๆแต่ไปไม่รอดนะครับแต่ถ้าไปสูตรของอุตสาหกรรมก้าวหน้าเราจะมีรายได้เพียงพอแต่จะเกิดความเหลื่อมล้ำซึ่งอาจจะสูงขึ้นและสภาพแวดล้อมนะครับอาจจะมีปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นสูตรที่ดีที่สุดก็คือเปลี่ยนไปสู่สังคมบริการและก็เกษตรทันสมัยครับแนวทางที่สามเป็นแนวทางที่เราควรจะไปนะครับแต่ว่าปัจจุบันเราใกล้แนวทางที่สองมากกว่าแนวทางที่สามเพราะฉะนั้นถ้าคิดในเชิงความเป็นจริงแล้วผมคิดว่าหน้าตาของประเทศไทยที่เราควรจะพัฒนาไปนะครับน่าจะเป็นสูตรผสมของ แบบที่สองกับแบบที่สามก็แปลว่าทำอุตสาหกรรมคล้ายๆทุกวันนี้แต่ทำให้เก่งขึ้นทำวิจัยพัฒนามากขึ้นในขณะเดียวกันก็ทำให้เกษตรเป็นเกษตรทันสมัยและบริการเป็นบริการฐานความรู้นะครับ จุดที่เราจะเข้าสู่ภาวะแบบนี้ได้นะครับเราเริ่มได้จากธุรกิจบริการที่รองรับอุตสาหกรรม ซึ่งก็แปลว่าบริการก็มีรายได้อุตสาหกรรมก็เข้มแข็งมากขึ้นหรือทำอุตสาหกรรมเกษตรครับเอาวัตถุดิบจากเกษตรมาทำเป็นสินค้าอุตสาหกรรมแต่ทุกแนวทางครับจะต้องพัฒนาคนอันนี้คือหัวใจเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่ประเทศไทยต้องปฏิรูปการศึกษา
จะทำให้เกิดขึ้นได้จริงๆได้ยังไงคะอาจารย์ภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอยู่
อย่างแรกนะครับจะต้องเลิกมองปัญหาเฉพาะหน้ากันนะครับถ้าเรายังมัวทะเลาะกันเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองเรามองเฉพาะหน้าว่าเศรษฐกิจไตรมาสหน้าจะเป็นยังไงนะครับเราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาไกลๆยาวๆได้เลยปัญหาไกลๆยาวๆเป็นปัญหายากเรียกว่าเป็นปัญหาโครงสร้างการจะแก้ปัญหาโครงสร้างคนไทยต้องมีสติและมาตกลงร่วมกันว่าเราอยากจะเห็นอนาคตของประเทศไทยอีกสามสิบปีอีกยี่สิบปีอีกสิบปีข้างหน้าเป็นยังไงกันครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
ถ้ามองอนาคตร่วมกันแล้วก็เห็นปัญหาร่วมกันก็อาจจะช่วยให้แก้ปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้เร็วมากขึ้นนะคะเพราะว่าอนาคตน่าจะสำคัญกว่าสำคัญกว่าว่าไทยจะเดินหน้าไปได้ถึงไหนนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ